แม่ค้าที่นี่รับบัตรประชารัฐไหม
รับค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวสแกนแป๊บนึงนะคะ
แม่เสร็จหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ เลือกของได้เลยนะคะ
จะมาเอาเงินไม่ได้มาเอาของ
ฮะ เอาเงินยังไงคะ
ก็เธอสแกนบัตรฉันไปแล้วก็เอาเงินมาให้ฉัน300
ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ลูกค้าต้องไปเลือกของนะคะ
ของในร้านเธอน่ะไม่มีอะไรที่ฉันอยากได้เธอสแกนบัตรไปแล้วก็เอาเงินมา
ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ มันผิดกฎหมาย ยังไงลูกค้าก็ต้องไปเลือกของนะคะ
ไม่เลือกไม่ได้อยากได้ของก็ฉันถามแล้วตอนแรกว่ารับบัตรประชารัฐไหมเธอก็บอกว่ารับสแกนบัตรฉันไปแล้วก็เอาเงินมาให้ฉัน300ก็จบ
ไม่เลือกก็ตามใจนะคะ เพราะถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เป็นเงินสดเด็ดขาด
คิดจะโกงเหรอ ร้านตั้งใหญ่โตคิดจะโกงลูกค้า
ถ้าว่าฉันโกงก็ไปแจ้งความเลยค่ะ จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่จะโดนจับ
เออครับ ตื่นมากินข้าวเลยครับครูซื้อข้าวมาให้
ก็ไม่หิว
พ่อครับพ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
อาคังไปหาอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวครูจัดการเอง คุณพ่อคะไม่หิวก็ต้องกินค่ะทำเพื่อลูกนะมาค่ะเดี๋ยวคุณครูป้อน
คุณครูทำอะไรครับ
ครูจะเก็บห้องให้หน่ะเห็นมันรกมากเกินไป
ทำไมคุณครูใจดีจังครับ
เดี๋ยววันนี้นอนที่นอนสบายๆนะเดี๋ยวครูทำให้ คุณพ่อคะเสียใจได้แต่อย่านานนะคะต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะคะอาคังครูกลับก่อนนะลูก อาคังกินข้าวหรือยังลูกครูซื้อข้าวมาให้แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับคุณครู
วันนี้มันหยุดเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวห้างไปไหมคุณพ่อไปด้วยกันไหมคะจะได้คลายเครียด
พ่อไปด้วยกันนะครับผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสิ นานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอ เอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะ คุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
งี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละเบื่อง่าย
<laughs> สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉันลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะบ๊ายบายคัง
พ่อครับผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอะคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อนะนะครับพ่อ
เอาคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลยฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคังฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับถ้าคุณครูเป็นแม่คัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ยนี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ผมรักบทใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ
อยู่ไหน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 ไหนไหนไหนรถคันไหนชน
พี่คะรถคันนี้รถใครคะหนูเบรกไม่อยู่ชนเข้าไปเต็มๆเลย
ทะเบียนรถอะไรทะเบียนรถอะไรคันนี้14ฮะคันนี้41เฮ้ยทะเบียนเหมือนกันเลย1441งวดนี้มาแน่ สาธุงวดนี้ขอให้ลูกช้างถูกหวยกับเขามั้งเถอะ10 ปีผ่านมาแล้ว ไม่เคยสักงวดเลย
กลิ่นธูปมาจากไหนอะ พี่พรทำอะไรน่ะ
จุดธูปขอหวยอยู่ค่ะเจ๊
โอ้ยดับเดี๋ยวนี้เลย มันเหม็นเจ๊แพ้
อะไรของเจ๊เนี่ย
นี่งานตัวเองน่ะเรียบร้อยหรือยัง ในร้านน่ะเปื้อนมากเสร็จแล้วก็ไปซื้อข้าวให้เจ๊
อย่าให้ถูกหวยนะ ถ้าฉันถูกหวยฉันจะลาออกไม่มาอยู่ให้เจ๊ด่าหรอก
พี่พร แฟนนิวซื้อรองเท้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิด สวยไหม
ไหนไหนนิวดูสิรองเท้าเธอเบอร์อะไร นิว แล้วเธอเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
14
แล้วรองเท้านี่เบอร์อะไร
41
1441มะเหมี่ยวไม่ได้นอนเหรอวันนี้เห็นหาวทั้งวันเลย
เมื่อคืนหนูฝันร้ายก็เลยสะดุ้งตื่นมากลางดึกไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ
แล้วเธอฝันว่าอะไรมะเหมียว
เมื่อคืนหนูฝันว่าฟันหลุดสี่ซี่
มะเหมียวตัวผอมเป็นเลข1 41 14นิวเฮ้ยออกอะไรเร็วๆเปิดดูหน่อย4 โมงแล้ว
เลขท้าย2ตัว51
เฮ้ยไม่น่าเลยฉันน่าจะซื้อขึ้นซื้อลงซะหน่อย ไม่เป็นไรงวดนี้ใกล้เคียงแล้วงวดหน้าเอาใหม่ ไปทำงาน
ตัวเอง <coughs> จะเก็บเสื้อผ้าไปไหน
วันนี้เราจะออกไปถ่ายคลิป
แล้วทำไมต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย
เราอยากได้วิวตอนพระอาทิตย์ขึ้นเราก็เลยจะไปนอนค้างอยู่ที่นู่น
วันนี้มันเกิดแล้วนะเธอจำไม่ได้หรอ
จำได้สิแล้วทำไมเธอต้องเสียงดัง
จำได้แต่ตัวเองก็ยังจะไป
นานๆทีมจะมีวิวสวยแบบนี้นะเต๋าและลองคิดดูถ้าเราลงคลิปไปอ่ะยอดวิวมันจะเยอะแค่ไหนเราไปก่อนนะ
นิว เดี๋ยวก่อนเธอเลิกได้ไหมการเป็นยูทูบเบอร์เธอเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ววันนี้วันเกิดเรานะ
จะรอดได้ยังไงนี่มันอาชีพของเรานะ
ถ้าวันนี้เธอไปเราเลิกกัน
โอ้โหวิวสวยมากเลยพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นให้ได้คราวนี้ยอดวิวเยอะแน่ เต๋าเราใกล้จะมีบ้านของเราแล้วนะ เต๋า ตัวเองไปไหนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอเรานั่งรอเธอจนถึงเช้า
แล้วที่ผ่านมาเธอทิ้งให้เราอยู่คนเดียวเหรอ
เราเป็นยูทูบเบอร์เราทำงานเราหาเงินนี่เธอยังไม่เข้าใจงานของเราเหรอเต๋า
เราไม่ต้องการงานแบบนี้เราอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันเธอเข้าใจไหมเธอเข้าใจไหม
แล้วจะอยู่ห้องเช่าจนๆแบบนี้เหรอ
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
ถ้าเธอมีความสุขแค่นี้งั้นเราก็เลิกกันไปเลยเต๋า โหคลิปนี้ยอดวิวเยอะจังแบบนี้เงินที่เราตั้งเป้าไว้สร้างบ้านก็ครบแล้วสิ แต่ทำไมเราไม่มีความสุขเลยนะ
เราแค่อยากอยู่ด้วยกันเราผิดเหรอ สอบถามได้นะครับ นิว
เต๋าเธอสบายดีไหมแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
เรามารับจ้างขายเสื้อผ้า
เราซื้อบ้านเรานะเต๋า
ยินดีด้วยนะ
เต๋าตอนนี้เราทำตามความฝันสำเร็จเรามีบ้านมีเงินแต่ว่าเราไม่มีความสุขเลยเพราะว่าไม่มีเธอ เธอกลับไปอยู่กับเราได้ไหม
ช่วงเวลาที่ไม่มีเธอเราว่าเหงามากเหมือนกันนะรู้ไหม
ไปซื้อมอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์ให้หน่อยซองหนึ่ง
มอยเจเลเซอร์ศรีจันทร์
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าเอาครีม ผมจำไม่ได้
เอ้า
ครีมอะไรนะผมลืมอ่ะไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้เลยว่า แฟนบอกมาซื้อผมลืม
งั้นเดี๋ยวลองมาดูทางนี้ก่อนค่ะนี่เลยค่ะครีมซองของเราทั้งหมด
โอ้ตัวไหนแล้วเนี่ย จะเรียกตัวไหนดีนะเยอะจัง
จำสีซองได้ไหมคะ
ผมเคยจำได้แต่ตอนนี้ผมลืมไม่รู้ว่าเขาบอกมาซื้ออะไรไม่รู้เลย
แล้วจำได้ไหมคะว่าผิวหน้าของแฟนเป็นแบบไหน
แฟนผมเป็นหน้าจืดๆแห้งๆอ่ะ
อ๋อตัวนี้หรือเปล่าศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์
นี่แหละได้เซอร์นี่แหละ
แล้วแฟนให้ซื้อกี่ซองคะ
ซื้อกี่ซองผมไม่รู้แต่ผมจำไม่ได้ผมเอาเงินมาแค่50 บาท
งั้นน่าจะซองเดียวค่ะ เงินทอน11 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะคุณลืมครีมค่ะ
เรียกเสร็จยังครับ
ไหนล่ะครีมที่สั่ง
ครีมอะไร
ก็ครีมที่ให้ไปซื้อไง
ผมลืมครีมไว้ที่ร้านเครื่องสำอางเลยผมลืมไม่ได้เอามา
กลับไปเอา ไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย
ผมมาซื้ออะไรล่ะผมจำไม่ได้เลยว่ะ
เอ้าเมื่อกี้คุณลืมครีมค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ อันนี้เลย เรามาทำอะไรล่ะที่นี่ที่ไหน
ไหนล่ะครีมได้แล้วเหรอ
คุณเป็นใครล่ะ
นิวงานนี้เธอต้องรำให้สวยๆนะเพราะว่ามันเป็นงานระดับจังหวัดอย่าให้มันเสียหน้าครูล่ะ
คุณครูคะตั้งแต่ที่น้ำพริกลาออกไปอ่ะคณะเราก็ไม่เคยแข่งรำได้ที่หนึ่งเลยนะคะ
มันก็จริงนะนี่ก็ไม่ได้ข่าวน้ำพริกมาเป็นปีละไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
ขอทางหน่อยค่ะพอดีจะหยิบแป้งตัวนี้ค่ะ
ฮะ น้ำพริก
ครูพรสวัสดีค่ะ
น้ำพริกเธอไปไหนมาทำไมไม่ติดต่อมาหาครูเลยจะลาออกไปก็ไม่บอกครูสักคำรู้ไหมครูเป็นห่วงเธอนะ
แล้วนั่นเธอไปเอาเด็กที่ไหนมาอุ้มเหรอ
นี่ลูกเราเอง
ฮะลูกเธอคลอดลูกแล้วงั้นก็แสดงว่าเธอท้องตอนเรียนน่ะสิไม่น่าล่ะอยู่ดีๆเธอก็หายออกจากมอไป
ครูไม่คิดเลยนะนางรำตัวเอกอนาคตไกลของคณะเราจะเป็นแบบนี้ไปได้จะทำอะไรทำไมไม่คิดดีๆก่อนน้ำพริก
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะนิวเราไปก่อนนะ
จบป.ตรีแต่เกรดเฉลี่ยแค่นี้ยังไม่เหมาะกับที่นี่
ขอบคุณค่ะ ไปสมัครมา5ที่แล้วยังไม่มีที่ไหนรับเลย สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปตามผู้จัดการให้สักครู่นะคะ ผู้จัดการคะ มีคนมาสมัครงานค่ะ
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานเหรอคะ
ค่ะ น้ำพริก
อ้าวนิว
นี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นผู้จัดการ
ใช่ พอดีว่าฉันมีประสบการณ์ทำงานมาหลายปีก็เลยไปสอบดูเลยได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ แล้ววันนี้เธอมาสมัครงานเหรอ ตอนนี้ตำแหน่งผู้ช่วยว่าง เดี๋ยวฉันจะฝากให้เธอเป็นผู้ช่วยฉันเอาไหม
ไม่หรอก พอดียังมีอีกหลายที่ที่เขาโทรมาตามให้ฉันไปเป็นผู้จัดการให้น่ะ วันนี้ฉันแค่เข้ามาซื้อของเฉยๆ ขอตัวกันนะ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำ เอาน้ำไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะ น้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมา3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุดและควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายสินี ตุ๊กตาแรงเธอนี่ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน